ในส่วนของวันนี้ข้างหน้าเรานะคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นอุปกรณ์ท่อ PVC นั่นเองก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าขายดีของทางร้านเลยจะมีหลากหลายให้ลูกค้าเลือกเลย
จะเป็นท่อ PVC นะ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นท่อ PVC ข้องอข้อต่อ
ข้องอข้อต่อแล้วก็จะเป็นน้ำยาเชื่อมท่อนะคะตัวนี้
ใช่ค่ะ มีครบครันในที่เดียวเลยเนาะคุณสมบัติของเขาเนี่ยมีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทนต่อแรงดัน
ค่ะ
แล้วก็ทนต่อแรงกดนั่นเอง ทนทานต่อแสงแดด ไม่กรอบแล้วก็ทนต่อกรดด้วย
ไม่
ปลอดภัยต่อสารพิษเป็นฉนวนไฟฟ้าอย่างดีเลย
ปลอดภัยต่อ
ไม่เกิดการลามไฟแน่นอนเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้
ใช่
เป็นตัวที่เป็นมาตรฐานมอก
มาตรฐานมอกนะคะตัวนี้
ใช่ น้ำหนักเบากว่าท่อชุบสังกะสีถึง
ใช่ค่ะ
5 เท่าเลยนะคะสะดวกสบายทางร้านเรามีบริการจัดส่งให้
ใช่ค่ะตัวนี้ มีบริการขนส่ง
ร้านเรายังมีตัวน้ำยา
ก็จะมีเป็นพวก น้ำยาเชื่อมท่อ
เชื่อมท่อโดยเฉพาะเลยเนาะ
ใช่
เรามีทั้งแบบเข้มข้นแล้วก็แบบใส ตัวเข้มข้นเนี่ยของเขาจะมีประสิทธิภาพในการยึดเกาะสูง
ใช่
ใช้งานเฉพาะสำหรับที่แบบแหล่งที่โดนน้ำบ่อยๆ
แหล่งที่โดนน้ำตัวนี้แบบหลอดก็จะมี2 ขนาด
ใช่ไซส์ 40 กรัมกับ 125 กรัม
40 กรัมและ 125กรัม
ชนิดใสเหมาะสำหรับใช้งานในบ้านในงานอาคารทั่วไป
ในงานอาคารทั่วไป
นอกจากนี้ยังมีในส่วนของบอลวาล์วบอลวาล์วตัวนี้เนี่ยใช้สำหรับระบบน้ำประปา ระบบน้ำในงานเกษตรมีหลายขนาดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ งานเกษตร
เริ่มตั้งแต่ 4 หุนไปจนถึง 4 นิ้วกันเลยตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้เปิดปิดน้ำตามงานเกษตร
4 นิ้วใช่
ตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าตรงของทาง SCG เลยเนาะ
ใช
ตัวนี้สามารถใช้สะสมแต้มได้นะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิก SCG Family
่ค่ะ สมาชิก SCG ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Kuyonghuad ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ